มีใครอยากจะถามอะไรไหม ไม่มีแล้วนะ เชิญ แม่ชี
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ค่ะ จะขอโอกาสท่านพระอาจารย์ช่วยขยายความ ถ้าเรายกตัวอย่างในเรื่องของโทสะมูลจิต ขณะที่ได้ยินเสียง ก็จะมีมนสิการเนี่ยเข้าประกอบ แล้วก็มีวิตกที่ยกขึ้นไปสู่อารมณ์นั้น นัยยะของมนสิการกับวิตกเนี่ยที่ว่ามุ่งและนำกับยกสัมปยุตตธรรมเนี่ยมันต่างกันยังไงค่ะ แล้วขอช่วยอธิบายว่าสัมปยุตตธรรมเนี่ย มันคืออะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวมนสิการใช่ไหม
เจ้าค่ะ
คืออย่างนี้
ในขณะที่ได้ยินเสียง
ตัวมนสิการเนี่ยพอพูดถึงมนสิการเป็นอย่างนี้ สภาพของมนสิการดังที่ได้กล่าวว่าสภาพที่ทำให้อารมณ์เกิดในใจ ถ้าทำให้อารมณ์เกิดในใจเขาเรียกว่าอารมณปฏิปาทกมนสิการละ ถ้าสภาพที่ทำให้วิถีจิตเกิดขึ้น เขาเรียกว่าวิถีปฏิปาทกมนสิการ ถ้าทำให้ชวนะจิตเกิดขึ้นเขาเรียกชวนะปฏิปาทกมนสิการละ ฉะนั้นตัวมนสิการละ อารมณปฏิกาและมนสิการละเนี่ยหมายถึงมนสิการเจตสิกที่จัดเข้าในสังขารขันธ์ นะเป็นสังขารขันธ์ธรรมชาติที่มุ่งและนำสัมปยุตธรรมขึ้นสู่อารมณ์เนี่ยคือรับอารมณ์เนี่ย ก็หมายความว่าในขณะที่ตัวมนสิการเกิดขึ้นเนี่ย มนสิการเขาจะเกิดร่วมกันกับจิตทุกประเภท ในกรณีแห่งการรับอารมณ์ ที่ว่ามุ่งนำสัมปยุตธรรมสู่อารมณ์รับอารมณ์เนี่ยหมายความว่า มนสิการนั้นเนี่ย เวลาจะรับสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเขาจะมีเป็นธรรมชาติที่ไป นำ จิตและเจตสิกทั้งหลายหรือธรรมะที่เกิดร่วมกับเขายกตัวอย่างเช่นในโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งเนี่ย เวลาจะรับสีรับเสียงทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเขาก็จะมีหน้าที่ในการนำสัมปยุตธรรมขึ้นสู่อารมณ์อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นอารมณะ ปฏิปาทกมนสิการละถ้าเป็นวิถี ปฏิปาทกมนสิการนั้นน่ะได้แก่ปัญจทวารวชนะ ฉะนั้นปัญจทวารวชนะจิตเวลาเกิดขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมเมื่อกี้ที่พูดถึงปัญจทวารวชนะก็เรียกเป็นมนสิการเหมือนกัน เป็นมนสิการที่ทำให้วิถีจิตเกิดขึ้น ทำให้วิถีจิตเกิดขึ้นเขาเป็นตัวต้นวิถีหลังจากปัญจทวารวชนะแล้วก็จะมีจักขุวิญญาณโสตวิญญาณเป็นต้นเกิดขึ้นเนี่ยวิถีจิตเกิดขึ้น ส่วนชวนะปฏิปาทกมนสิการละเนี่ย มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงตัวโวทัพนะ หรือตัวมโนทวารวชนะ เวลาโวทัพนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปุ๊บ ชวนะจะเกิดขึ้นทันทีก็เรียกว่าเป็นมนสิการที่จะทำให้ชวนะเป็นไป มันก็มีว่ามนสิการที่เป็นไปในลักษณะนี้ทีนี้ ความต่างล่ะ ความต่างกันก็คือว่าการใส่ใจ ด้วยการมนสิการเจตสิกแล้วเนี่ยอารมณ์ก็ปรากฏขึ้น ไอ้กรณีอย่างนี้ก็คือว่าไอ้ตัววิตก ยกจิต ที่เกิดพร้อมกันกับตนในสู่อารมณ์มันต่างกันเนี้ยตัววิตกเป็นตัวยกจิต ยกจิต ก็หมายความว่ายกจิตด้วยยกเจตสิกด้วย ยกพวกวิตกวิตกเป็นสังขารขันธ์นี่ เขายกทั้งจิต ยกทั้งเจตสิกที่ประกอบทั้งดวงนั่นแหละขึ้นสู่อารมณ์ ส่วนถ้าเจตนาล่ะ เจตนากระตุ้นเตือนธรรมะที่เกิดพร้อมกันกับตนที่วิตกขึ้นยกขึ้นสู่อารมณ์นั้นแล้วให้ประกอบร่วมกันกับตน ดุจอะไรดุจกับแม่ทัพ ถ้าเจตนานะเหมือนกับแม่ทัพ แม่ทัพนายกองเนี่ย ที่ประกอบร่วมกันกับตนในสนามรบ แปลว่าอะไรเจตนาเป็นธรรมชาติที่กระตุ้น ให้สภาวธรรมหรือให้กับภาษาเวทนาให้สัญญาให้เวทนาหรือให้สภาวธรรมทั้งหลายเนี่ยให้ทำกิจของตน ฉะนั้นก็ ตัวเจตนาเนี่ยกระตุ้น ไม่เรียกว่ายกไปกระตุ้นให้บอกทำหน้าที่ ส่วนมนสิการเนี่ยให้ธรรมะที่เกิดพร้อมกันกับตนเนี่ย ที่วิตกยกขึ้นสู่อารมณ์แล้วประกอบอยู่กับอารมณ์ ดุจอะไรเหมือนกับนายสารถี เหมือนกับนายสารถีประกอบม้า ประกอบม้าไว้กับรถแล้วเนี่ย ประกอบม้าไว้กับรถ ทำสามประการเนี่ยคือวิตกเจตนาและมนสิการเนี่ยมันมีความต่างกันอย่างนี้ เห็นไหมต่างกันก็คือวิตกเป็นตัวยกจิตและเจตสิกขึ้นสู่อารมณ์เจตนาเป็นธรรมชาติที่กระตุ้นให้สัมปยุตธรรมทำหน้าที่เหมือนแม่ทัพ ส่วนมนสิการเนี่ย ให้ธรรมที่เกิดพร้อมกับตนเนี่ยอันวิตกยกขึ้นสู่อารมณ์แล้วให้ประกอบอยู่กับอารมณ์คือวิตกเป็นตัวยกอยู่แล้ว มนสิการก็เลยบอกว่า ไปมีหน้าที่ในการที่จะประกอบจิตและเจตสิกให้อยู่กับอารมณ์นั้น แต่ว่าการยกเป็นหน้าที่ของวิตก การกระตุ้นเตือนให้ทำหน้าที่เป็นหน้าที่ของเจตนา เวลาเราจะกล่าวสามตัวต้องจะกล่าวธรรมะเนี่ยต้องกล่าวสามตัวเห็นภาพ เพราะตัวมนสิการเหมือนนายสารถีที่ประกอบม้าไว้กับรถ ประกอบม้าไว้กับรถ ไอ้ตัววิตกเป็นสภาพที่ยกไอ้ตัวเจตนาเหมือนกับแม่ทัพนายกลอง ที่นำทหารออกรบแล้วก็บอกให้ทำหน้าที่ของตนเอง วิตกก็ดีเจตนาก็ดีมนสิการก็ดีเนี่ยเขาทำหน้าที่ เชื่อมโยงกันแบบนี้เกี่ยวข้องกันอย่างนี้ แต่ทั้งหมดเหล่านี้ต้องมีวิตกยกก่อนยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ ไอ้ตัวมนสิการจึงไปบอกให้ตัวสภาวธรรมนั้นประกอบ หรือจับอารมณ์ไว้รับอารมณ์นั้นไว้อันวิตกยกขึ้นมาแล้วส่วนเจตนาก็เมื่อวิตกยกมาแล้วเจตนาก็บอกว่าคุณมีหน้าที่อะไรทำอะไรอย่างนี้เป็นต้น เป็นไปในลักษณะแบบนี้ พอจะเห็นภาพชัดไหม หมดเวลา สมควรแก่เวลาแล้วขอโมทนากับท่านทั้งหลายพรุ่งนี้ค่อยศึกษาต่อ ขออานุภาพแห่งคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ คุณความดีทั้งหลายจงคุ้มครองกระแสชีวิตโยมญาติมิตรให้ดำเนินไปตามมรรคาของพระชินเจ้า รู้ถึงอนุปาทาปรินิพพานคือการสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกประการเถิด
สาธุสาธุสาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมา พุทธัง
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สวาขาโตภควตา ธัมมัง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังฆัง
ขอเราท่านทั้งหลายกราบพระอาจารย์สมทบพระกโมพร้อมกันอีกครั้ง กราบ กราบ กราบ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมหันตภัยคุกคามคือ ความเกิดมหันตภัยคือความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจแล้ว เกิดมหันตภัยคือโรคภัยระบาดแผ่นดินไหวน้ำท่วม คือกิเลสรุมเร้าทั้งหลาย มนุษย์เหล่านั้นก็หาต้นไม้เป็นสรณะบ้างภูเขาเป็นสรณะบ้าง หาพระอินทร์พระพรหมเป็นสรณะเป็นต้นบ้างพระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้วไม่สามารถพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้ ส่วนบุคคลใด เข้ามาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระอริยสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริง เข้ามาศึกษาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนสามารถแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการละประหารให้หมดสิ้น นิโรธสัจจะด้วยการทำให้แจ้งมรรคสัจจะด้วยการเจริญอบรมจนสามารถทำตนเองให้เข้าถึงโลกุตตรสรณคมได้อย่างแท้จริง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุดเมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว สามารถจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้